ครับวันนี้แนะนำชุด Motion Controller โดยที่ไม่ต้องเขียนโปรแกรมนะครับ ตัวควบคุมจะเป็นหน้าปัด พร้อม seven segment แสดงสถานะตำแหน่งนะครับ ตัวนี้ เรามาดูส่วนประกอบกันก่อนนะครับ ตัวนี้ แหล่งจ่ายนะครับจะเป็นอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็เป็น driver step motor นะครับ แล้วก็มีโครงสร้างของตัว linear guide พร้อม stepping motor นะครับ จะสังเกตว่ามี limit นะครับ เป็น proximity sensor สอง ตัวนะครับ ตัวนี้หัวท้ายนะครับ เราใช้งานเราเสียบเข้าไปตรงนี้ปั๊บ โหมดที่เราใช้นี่เป็นโหมด สิบ นะครับ ก็คือเป็นการเคลื่อนที่ระหว่าง limit switch สอง ตัวนะครับ เอ็กซ์ ศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ หลังจากเราเสียบไปแล้วเรากด start ปุ๊บ มันจะวิ่งเข้าหา home ก่อนนะครับ ด้วยความเร็วที่ช้าๆนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าความเร็ว คลานเข้าหาตำแหน่ง home นะครับ เพื่อหาระยะ การเคลื่อนที่ของ range ที่มันมีได้นะครับ ระหว่างเซ็นเซอร์ สอง ตัวนี้นะครับ การเคลื่อนที่มานะครับ ครับชนแล้วครับ แล้วก็มาที่ ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ นี่จะเป็นความเร็วช่วงการเข้าหา home นะครับ ตัวนี้เป็นการหา range ของ การเคลื่อนที่ ซึ่งมันก็จะเจ็บเก็บ จำจำเอาไว้นะครับ ตัวนี้ซึ่งตอนนี้มีอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหกสองแปด นะครับ นี้หน่วยเป็นเพานะครับ ตัวนี้ หลังจากนั้นเรากดสตาร์ทอีกครั้งก็จะเป็นความเร็วจริงที่ใช้งานนะครับ หลังจากการ home แล้วกดสตาร์ทปั๊บ ขึ้นไปนะครับ ก็จะเคลื่อนที่ไปจนกระทั่งชนอ่า ตัวนี้นะครับแล้วกลับมา home นะครับ ตัวนี้ อืม แล้วก็ loop ถัดไปก็รอการ สั่งสตาร์ทอีกครั้งนะครับ ซึ่งสวิตช์สตาร์ทเนี่ยมี สองตำแหน่งนะครับ หน้าหน้าเครื่องกับ connector ด้านหลัง ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับ พี แอล ซี สั่งงานผ่าน พี แอล ซี ได้นะครับ ตัวนี้ ซึ่งด้วยฟังก์ชันลักษณะนี้ก็จะอำนวยความสะดวกให้กับคนเขียนโปรแกรมได้นะครับ หมายถึงว่าไม่ไม่จำเป็นจะต้องมีการเขียนโปรแกรมควบคุม Stepping Motor โดยตรงนะครับ แค่มีหน้า Contact มาสั่ง การควบคุมการเคลื่อนที่ของ Linear Guide ตัวนี้ก็จะถูกสั่งงานโดยอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ ซึ่งก็เช่นเดียวกันสามารถทำการควบคุมได้โดยที่ไม่ต้องเขียนโปรแกรมเป็น stand alone นะครับ จะเห็นว่าในชุดนี้ไม่มีตัวตัว พี แอล ซี ใดๆทั้งสิ้นนะครับ สัญญาณควบคุมมาจากตัว controller ตัวนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ สวัสดีครับ